เฮ็ดตรงนี้น้ำเกือบไปโอ้เกือบเสร็จไปนี่เสร็จไปนี่โอ้ แรกว่ามันแล้วแล้วเส้นมันก็ได้แล้วแล้วก็ผิวไอ้เขาเอิ้นมันบ่เรียบก็คือกระเทินแซงบ่ได้มันน้ำมันไหลเปียก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา บ่ได้เจอบ่ได้พ้อกันในเวอร์ชัน กับมอเตอร์ไซค์โดนไป ตั้งจังหวัดมาเลยอย่างรถรถก็ห่างตอนนี้ก็ยังห่างอยู่แต่ว่าบ่รู้เย็นตั้งแต่เนาะขี่ไปก่อนไฟก็โชว์ไม้ก็บ่ขึ้น <laughs> อ่ะมาเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนท้ายคลิปยามเช้าๆทุกคนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนี่ อำเภอประคำนี่ตรงนี้จังหวัดบุรีรัมย์ แซงคันนี้มุ่งหน้าไปอำเภอโนนดินแดง โอ้ถนนทุกคนถนน ถนนดีอากาศอากาศตอนเช้าอยู่บ้านเฮาตอนนี้ก็อืมเย็นเย็นเย็นบ่ฮ้อนปานใดแต่ว่าคาดว่าสายไปประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงหลังจากนั้นไปน่าจะฮ้อนเมื่อคืนนี่ฮ้อนนอนอยู่บ้าน โอ้เปียกหมดแล้วข้างหน้า ข้างหน้ารถรถน้ำรถน้ำแข็งเลยนี่แซงไม่ได้มันน้ำมันไหลเปียก <laughs> ถนนดีนะเฮ็ดเสร็จบ่ทันโดดเฮ็ดเสร็จบ่ทันโดดตัวนี้ขูดผิวถนนแล้วก็ปูไม้ เขตอำเภอประคำนะทุกคน โอ้ขามมาอำเภอโนนดินแดงแล้วนี่นี่นี่ขามแงบมาผ่านอำเภอโนนดินแดงแล้ว นี่มาถึงบริเวณ งานขยายถนนสี่เลนเออเป็นยังไงเนี่ย เป็นยังไงเนี่ยสมปอยบ้านน้อยเออแถวนี้บ้านหนองบ้านหนองเฮ็ดถนนสี่เลนอ๋อลาดยางบักตะอย่าบอกนะเสร็จแล้วเสร็จไปนี่เสร็จไปนี่เสร็จไปนี่โอ้ยโอ้โห จุกจุกจุกบ่จุกยังไงมันเป็นห้อยอันตรายนะทุกคนนะเพราะว่าอย่าง รถมอเตอร์ไซค์เอาบ่ต้องมาหันอ่ะผมขี่ไปขี่ไปว่างหันนี่แหละพันหลุมว่างหันผมก็จุกนะครับถ้าเป็นรถน้อยๆนี่โอ้อาจจะล้มเกิดอุบัติเหตุการสูญเสียได้ระมัดระวังนะระมัดระวัง เออเจ้าหน้าที่ถนนก็ ชัดเจนนะชัดเจนนะอ้านี่เอ้ารถหายไปได้อ้าวพุ่นรถจอดอยู่พุ่นรถแมคโครรถเกตจอดอยู่นี่เออเฮ็ดถนนสี่เลนแต่ว่ากะ ระมัดระวัง โอ้ควันกรุบเลย <laughs> ควันกรุบเลยควันกรุบเลย ฝากไปถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ขับผ่านโนนดินแดงระมัดระวังเกิดอันตรายได้ นะเพราะว่าถนนเพิ่น ห้อยตัดห้อยต่ออาจจะขุดหลุมวางท่อ แต่มันจะอันตรายกับพี่น้องประชาชนอ่าในกรณีสามแยกข้างหน้านี่คือกันสมัยที่เฮ็ดถนนก็เฮ็ดไว้แบบนี้แหละนะครับ รถที่เขามาจากต่างจังหวัดเป็นมอเตอร์ไซค์ ล่มกันทุกคันเลยนะครับเอออันตรายเห็นเห็นเรา เสียวเห็นเราเสียวขนาดเขาพื้นที่เขายังลังเทียเขาก็ยังเกือบเกือบล่มได้เนาะ สามแยกส้มปล่อยเลี้ยวซ้ายไปละหานซ้ายเลี้ยวขวาไปเขาช่องตะโกอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวขวา โอ้รถ ติดไฟแดงหลายตัวนี้ ข้างไหนยังนี่โซนิก ฮอนด้าโซนิกข้างหน้า ไป บิดแห้งๆบิดแห้งๆใส่หมวกกันน็อกในเด้อ ละ มอเตอร์ไซค์ หมวกกันน็อกนี่มีความสำคัญสูงเลยทุกคนเอ่อถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุนี่ยังมานี่เวลาล้มไป หัวฟาดพื้นน้อยเดียวถ้าบ่ใส่นี่โอ้เรียบร้อยเลยแต่ถ้าเกิดใส่หมวกกันน็อกนี่ก็ มีความปลอดภัยสูงว้า ดีแม็กสี่ประตูแต่งสวยนะเนี่ย นี่ก็ ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ฮอดโนนดินแดงแล้ว หากินกาแฟก่อนกาแฟโกเบล ไปเบิ่งว่าบรรยากาศอยู่หน้าตลาดโนนดินแดงเป็นจั่งใดแหน่ ออกซ้ายนี่ ไปไปเที่ยวบั้งไฟ ฮะ จักแล้ว ฮะ บ่รู้คือกันอยู่หม่องใดของประคำ เออใช่บ้านเฮาจัดใหญ่ๆคือแบบบั้งไฟล้านม่วนอยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหม่องจอดกินกาแฟ หน้าตลาดหน้าทางเข้าตลาดโนนดินแดงนี่แหละครับ นี่นี่ นี่ก็บรรยากาศยามเช้าๆกาแฟเขาเอิ้นสภากาแฟ โอ้มื้อนี้เอามื้อนี้เอาไข่นำเด้อ มื้อนี้คืออยากกินไข่ เออคืออยากกินไข่ กินกาแฟแล้วไปเข้าบ้านละบาดนี่ เออก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งถนน โนนดินแดงช่วงมออนุสาวรีย์เราสู้ก่อนเป็นจังใดแน่ เออบันทึกคลิปนี่ก็มื้อนี้ <laughs> วันที่เท่าไหร่นี่วันที่แปดบ่แม่นบ่ วันที่มื้อนี้วันที่วันอาทิตย์ที่เจ็ดที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่อาทิตย์ที่เจ็ดเด้อทุกคน ไปเบิ่งถนนก่อนว่า ไปฮอดใดแล้วเป็นจังไดแน่ นี่ฮอดแล้วข้างหน้าฮอดแล้วข้างหน้า ถนนแล้วไป เออเดี๋ยวพี่น้องจะมาเลือกตั้งเนาะเชิญชวนพี่น้อง ที่อยู่ ตั้งบ้านตั้งเมืองที่ออกไปเหตุการณ์เหตุงานมาใส่สิทธิ์ใส่เสียง เลือกตั้งเด้อพี่น้องเด้อนี่ถนนแล้วแล้ว บ่ได้โปรโมทในพรรคการเมืองบ่ได้โปรโมทนักการเมืองเนี่ยเชิญชวนมาเลือกซื้อนี่ครับบรรยากาศเออถนนโนนดินแดงอนุสาวรีย์เราสู้ยังบ่แล้วตอนแรกว่ามันแล้วแล้วเส้นมันได้แล้วแล้วก็ผิวไอ้เขาเอิ้นมันบ่เรียบก็คือกระเทินคือบ่เฮ็ดโลดตรงนี้นี่นี่แม่แม่แม่บ่นี่นี่โอ้โหก็คือบ่เฮ็ดตรงนี้น้ำเนาะนี่เนาะเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดตรงนี้น้ำเกือบได้โอ้เกือบเกือบแม่งบัดนี้ โอ้ยอันตรายอันตรายเบิ่งเบิ่งเห็นบ่ บ่ได้แกล้งบ่ได้เฮ็ดไฟได้เด้อ เบิ่งได้เด้อเจ้าหน้าที่ <laughs> เอาประมาณนี้แหละครับนี่แหละ อี พี นี้ครับสวัสดีครับผม
Won't keep long. If you see me go.